สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคราวที่แล้วมานาได้พูดจบลงไปแล้วนะคะ ถึงเรื่องของการบำบัดรักษาโรค NPD และในตอนท้ายของคลิปวันนั้นมานาก็พูดลงท้ายไว้ด้วยนะคะว่า การที่จะหวังว่าผู้ป่วยโรค NPD นั้นจะดีขึ้นหรือหายขาดคงเป็นไปได้ยาก การที่เรามีความเข้าใจในพฤติกรรมและความคิดความอ่านของผู้ป่วยที่เป็นโรค NPD นี้ ก็จะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถรับมือกับผู้ป่วยได้ดีมากขึ้น วันนี้มานาก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้เรามีความเข้าใจในตัว นาร์ซิสซิสต์ มากขึ้นนะคะ เรื่องนั้นก็คือคำว่า core shame เอาเป็นว่าขอพูดแค่คำว่า shame ก่อนนะคะ shame เนี่ยถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือความละอายใจใช่ไหมคะ ความละอายใจเนี่ยเป็นความรู้สึกเชิงลบที่มานาเชื่อว่าเราทุกคนมีนะ เป็นความรู้สึกเหมือนประมาณว่า เรารู้แหละว่าสิ่งนั้นๆน่ะมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำ แต่เราก็เลือกที่จะทำอยู่ดี แล้วพอถูกคนอื่นจับได้ หรือพอมีคนรู้เข้า หรือว่ามีคนมาเอาผิดกับเราเนี่ย เราก็รู้สึกละอายใจที่เราได้ทำสิ่งนั้นๆลงไป ทั้งๆที่ก็รู้อยู่ว่าเราไม่ควรทำอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้คนปกติอะ มานาเชื่อว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกละอายใจอย่างนี้บ่อยๆหรอกค่ะ คือเพราะว่าเราไม่ได้มีการแอบทำสิ่งที่ไม่ดีบ่อยๆ หรือว่าเราไม่ได้ไปแอบโกหกใครอยู่บ่อยๆ แล้วเราก็ถูกจับได้อะไรประมาณนี้นะ เราก็เลยใช้ชีวิตอย่างปกติใช่ไหมคะ คือพอเรามีการทำพฤติกรรมอย่างนี้ทีนึง แล้วเราถูกจับได้ทีนึง เราก็ถึงจะมีความรู้สึกละอายใจขึ้นมานะ แต่ถ้าเราไม่ทำก็คือเราก็ไม่มีความรู้สึกละอายใจใช่ไหมคะ แต่ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเขาไม่เหมือนคนปกติค่ะ คือเขามีความรู้สึกละอายใจที่ว่าเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ถึงได้เรียกความรู้สึกนี้ว่า core shame คือไม่ใช่แค่รู้สึก shame เฉยๆนะ เขาเนี่ยรู้สึกละอายใจอยู่ตลอดเวลาจนกลายเป็นปมฝังแน่นอยู่ในจิตใจ จนกลายไปเป็นแก่นแท้อยู่ข้างในของคนคนนั้นไปเลยนะ ในหนังสือที่มานาเขียนนะคะ มีชื่อว่า นาร์ซิสซิสต์ บุคคลที่โลกต้องหมุนรอบ มานาแปลคำว่า core shame เนี้ยว่าความรู้สึกอัปยศอดสู คือมันเป็นเหมือนความรู้สึกเจ็บปวด ความโกรธเกลียดชิงชังตัวเอง ปนกับความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เทียบเท่าคนอื่น ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเขามีความรู้สึกเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งต่อจากนี้มานาจะพูดลงรายละเอียดถึงคำว่า core shame หรือที่แปลว่าความรู้สึกอัปยศอดสูนะคะ แต่ว่ามานาจะต้องขออนุญาตอ่านจากหนังสือที่มานาเขียนนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดนาร์ซิสซิสต์นั้นมาจากการที่เด็กมีความรู้สึกในระดับจิตใต้สำนึก ถึงการมีตำหนิหรือมีความบกพร่อง มีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น น่าเกลียดอัปลักษณ์ มีข้อเสีย หรือมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติไม่ถูกต้อง ส่งผลให้มีความเชื่อฝังใจ ว่าตัวเองเติบโตขึ้นมากลายเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ ความรู้สึกเหล่านี้เรียกว่า Core Shame หรือความรู้สึกอัปยศอดสู ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเองนั้นผิดปกติจากคนอื่น ทำให้รู้สึกอ่อนแอ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกด้อยค่า รู้สึกโกรธเกลียดตัวเอง รู้สึกหวาดกลัวและละอายถ้าคนอื่นได้รู้ความจริง หากความรู้สึกอัปยศอดสูนี้ยังคงค้างอยู่ภายในบุคคลจนถึงวัยผู้ใหญ่ ก็สามารถที่จะก่อตัวมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนยากที่จะควบคุม และจะกลายเป็นสิ่งที่ขึ้นมามีบทบาทต่ออารมณ์และความรู้สึกทั้งหมดในการดำเนินชีวิต รวมไปถึงการมีความสัมพันธ์กับคนอื่น จุดนี้เองที่ทำให้บุคคลนั้นกลายเป็นนาร์ซิสซิสต์อย่างเต็มตัว ถึงแม้นาร์ซิสซิสต์จะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในการซ่อนความรู้สึกอัปยศอดสูที่มีอยู่ภายใน ด้วยการสร้างภาพว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ชนะในสายตาคนอื่น หรือเลือกที่จะหลบหนีทางความคิดหายเข้าไปอยู่ในโลกจินตนาการที่ตัวเองได้สร้างขึ้น ไม่ว่าจะทางไหน นาร์ซิสซิสต์ต่างก็เสาะหาสิ่งเดียวกัน และเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน นั่นก็คือภาพลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกอัปยศอดสู การที่นาร์ซิสซิสต์จะต้องหลอกคนอื่นด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นตรงกันข้ามกับความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้นาร์ซิสซิสต์ต้องทนอยู่กับความกลัวอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกัน ความกลัวที่ว่าก็คือความกลัวว่าคนอื่นจะรู้ความจริง ว่าตัวเองนั้นเต็มไปด้วยความผิดปกติหรือข้อบกพร่องต่างๆ ที่ตัวเองเชื่อว่าตัวเองมี ซึ่งความกลัวอยู่ตลอดเวลาที่จะถูกคนอื่นรู้ความจริงนี้ ก็ก่อให้เกิดความรู้สึกทางลบอีกอย่างหนึ่งขึ้นก็คือ insecurity หรือที่แปลเป็นไทยว่าความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง และเมื่อใดก็ตามที่มีคนอื่นหรือสิ่งอื่นมาบั่นทอนความรู้สึกที่ว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่และดีกว่าทุกคน ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บทางอารมณ์ หรือที่เรียกว่า narcissistic injury ซึ่งก็คือความรู้สึกที่ narcissist ถูกตอกย้ำความจริงที่ว่าตัวเองไม่ได้ดีอย่างที่พยายามสร้างภาพกับคนอื่น narcissist จะรู้สึกอ่อนไหวต่อคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น และจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อ narcissistic injury ที่เกิดขึ้นนี้อย่างรุนแรง ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองกลับที่รุนแรงนี้เรียกว่า narcissistic rage การมีพฤติกรรมรุนแรงใส่คนอื่นกลับเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นคงของภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ นาร์ซิสซิสต์ถึงได้ต้องคอยพึ่งพาการเสริมสร้างภาพลักษณ์จอมปลอมจากภายนอกอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือการที่ได้รับคำชม หรือการที่ได้เป็นที่นับถือยกย่องสรรเสริญ นอกจากนั้นแล้วการที่นาร์ซิสซิสต์มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการบาดเจ็บทางอารมณ์ที่รุนแรงนี้ ยังชี้ให้เห็นถึงมุมมองที่แท้จริงที่นาร์ซิสซิสต์มีต่อตัวเอง ซึ่งก็คือการมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ต่ำ มีความไม่แน่ใจในความคิดความอ่านและตัวตนของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท้าทายความรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่มีต่ำอยู่แล้วของนาร์ซิสซิสต์จะเป็นตัวกระตุ้นให้ความรู้สึกอัปยศอดสูที่ถูกกดไว้นั้นเอ่อล้นขึ้นมา นาร์ซิสซิสต์มักคิดไปเองว่าคนอื่นจ้องที่จะโจมตีตัวเองอยู่ตลอดเวลา เลยทำให้นาร์ซิสซิสต์รู้สึกว่าจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะป้องกันการถูกคนอื่นโจมตีอยู่ตลอดเวลาด้วยการโจมตีคนอื่นก่อน เมื่อนาร์ซิสซิสต์ทำผิดก็จะไม่ยอมรับผิด จริงอยู่ที่ส่วนใหญ่แล้วนาร์ซิสซิสต์จะมองไม่เห็นถึงความผิดของตัวเอง และจะโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่นหรือสิ่งอื่น แต่ในบางครั้งถึงแม้นาร์ซิสซิสต์จะรับรู้ในความผิดของตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถที่จะยอมรับผิดได้ เนื่องจากภายในนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกอัปยศอดสูที่ท่วมท้นอยู่แล้ว จึงไม่สามารถที่จะรับความรู้สึกเช่นนี้จากการทำความผิดของตัวเองเพิ่มขึ้นได้อีก นาร์ซิสซิสต์จึงหลีกเลี่ยงการรับรู้ความรู้สึกนี้ด้วยการไม่ยอมรับผิดเลยตั้งแต่ต้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทุกการกระทำและคำพูดของนาร์ซิสซิสต์ล้วนแล้วแต่มาจากการป้องกันและหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่มาจากความรู้สึกอัปยศอดสู ถ้าจะให้นาร์ซิสซิสต์เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเอง ก็จะต้องย้อนกลับไปเปลี่ยนสิ่งที่หล่อหลอมให้คนนั้นกลายเป็นนาร์ซิสซิสต์ตั้งแต่ต้น ซึ่งก็เท่ากับว่าคนนั้นจะต้องใช้ชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด เหมือนเป็นคนละคนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมนาร์ซิสซิสต์จึงไม่มีวันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เพราะการเปลี่ยนการใช้ชีวิตคนให้เป็นคนละคนนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย วันนี้มานาก็อธิบายจบลงไปแล้วนะคะ ถึงคำว่า core shame หรือที่แปลว่าความรู้สึกอัปยศอดสูนะคะ มานาขออนุญาตสรุปอีกรอบนะคะคำว่า core shame ทำให้เกิด insecurity ซึ่งก็คือความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง แล้วพอรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองเนี่ย ก็เป็นการง่ายที่นาร์ซิสซิสต์จะคิดไปเองว่าตัวเองถูกคนอื่นคอยดูถูกดูหมิ่นตัดสินจับผิดกล่าวหา หรือโจมตีตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการคิดไปเองแบบนี้ก็ทำให้เกิด narcissistic injury หรือที่เรียกว่าเกิดการบาดเจ็บทางอารมณ์ ซึ่งก็คือก่อให้เกิดความเจ็บปวดในจิตใจนะคะ แต่เพราะว่า narcissist เนี่ยเขามีความเจ็บปวดมากพออยู่แล้วจากการที่มี core shame ตั้งแต่ต้น ก็เลยทำให้ narcissist เนี่ยรับความเจ็บปวดที่มาจาก narcissistic injury อีกไม่ไหว พอรับไม่ได้ปุ๊บทำไงคะ ก็ต้องระเบิดอารมณ์ แล้วการระเบิดอารมณ์ใส่คนอื่นเนี่ยพฤติกรรมตรงนี้แหละเขาเรียกว่า narcissistic rage เอาไว้ในคลิปหน้ามานาจะมาพูดลงรายละเอียดถึงอันต่อไปจากคำว่า core shame นะคะ ก็คือ insecurity หรือความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองนั่นเอง แล้วมานาก็จะอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ